ร้อนใช่ไหม
แต่เช้าเลย
แล้ววันเนี้ยนอกจากแบบ
เช้าเลย
พี่จะได้ของที่ราคาดีแล้วอะสิ่งที่พี่จะได้อีกก็คือแบบ
วลี
พี่มีโอกาสที่จะได้ iPhone จากหนูไปคือหนูตั้งใจให้จริงๆของที่หนูให้อะเป็นแบบเป็นแสนเป็นแสนนะมูลค่ามันเป็นแสนแต่แบบอยากคือหนูว่าคิดอยู่แล้วแล้วหนูก็อยากให้ลูกค้านึกออกไหมให้ลูกค้าหนูที่แบบ ตัดนะ
อือหือ
ก็กลัวว่าหนุ่ยมันห่วงบิวตอนแรกจะบอกให้ปลุกก็ไปนอนนู่นแล้วเดี๋ยวนี้มานอนนี่เองไง
อืม
คุณตัดหรือคุณดึงอะ
ตัด
จุ๋มผมแก่แล้วเราแก่ไปด้วยกันแล้วจุ๋ม
แต่ตัวเดียวน่าจะอุ่นจัดเหมือนนอน
จุ่มยังไง
อยู่แล้ว
จุ๋มยังไม่แก่ไม่ได้นะคะจุ๋มอายุเยอะกว่าบุ๋มเนาะ
ก็ 2 ปีเองนะปี 2 ปีเอง
พี่ยินดีจ่ายเงินได้แต่ว่า อาจจะมาที่ออฟฟิศพี่เพราะออฟฟิศพี่มีคนอยู่สัก10 คนอย่างเงี้ยพี่อยากเอา10 คนไปเรียนด้วยกันดีไหม
เธอรีบ แกะอันเนี้ยแล้วฉันยังทำไม่เสร็จเลยอ่ะ
คนนี้ลืม
ลงไปแล้วอ่ะ
ถามอีกคนนึงได้ไปเรียนด้วยกันอะไรเงี้ย
ฮะ เสียบอีกไหม
อยากได้แบบนั้นนะคะเพื่อเอามาพัฒนาไลฟ์เนี่ยค่ะ
ไม่ดีนะ
เดี๋ยวมาเสียบให้
คิดว่าเนี่ยน่าจะสอง
เรามีไลฟ์ได้
คนละสองใบเลย
เผื่อน้องป๊อปมีเพื่อนหรือมี
พอแล้วก็ได้อะพี่จุ๋ม เอาไง
อันนี้ใส่ไหนนะ
ใครก็ได้ที่แบบพอทำตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะพี่รบกวน
ไหน
ได้ไหม
นิดนึง
ใส่บน
ได้แหละ
บนซ้ายอ่ะ
ติดกิฟต์ไหมตรงเนี้ย
ขอบคุณมากๆเลยนะ
สักหน่อย
อืม
พี่ขอด่วนๆนิดนึงได้ไหมมีอย่างรีบทำ
กิฟต์ไว้
ของเกาหลีอยู่ไหนนะเมื่อกี้
ไม่อันนี้ยังไม่ใช้เลยนี่ยังไม่ใช้
อะไรที่เปิดอยู่
อันนี้ของแบงค์อ่ะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
คู่นี้ยังไม่ใช้ใช่ปะ
อืม
ขี้เกียจให้คุณบุ๋มอยู่
ทั้งหมดใช้แค่นี้สี่ใบ
อืมแล้วนี่อันนี้ด้วยปะ
ใช่ นี่ลงแล้ว
อันนี้ลงแล้วใช่ไหม
ใช่ทั้งหมด
สั่งไปแล้ว20หลอดห่อ
ใช้
แม่
ใช้ฝั่งนี้นะใช้ฝั่งนี้ไม่ใช้ ไม่ใช้ฝั่งใช้ฝั่ง
หลอด
อืม
สั่งไปเลยแม่ทำถูก
อันนี้อันนี้ของแบงค์
20 หลอดตกเท่าไหร่เอง
อันนี้ลงแล้วนะ
ไม่ถึง2,000
ฝั่งขวา
ทำหน่อยๆ
อืม
อืมคุณบุ๋ม
อีเมส เอ้ยเอาวันใหม่ดีกว่าไหม
นี่ นี่อ่ะนี่อ่ะสีแดงอืม
สีแดง เข้าตีมสุดๆลด
โอ้เจ๋งนะซื้อเก่า
We wish you Merry Christmas
โอ้โหลืมเลยยังไม่ถึงเลย เอามาที่ขวา ดีเลย
แบงค์พี่แบวปะ
ไม่เหมือนคนละอัน
น่ารักไหมครับ
ถ้าตอนสาวๆพี่จะฮอตปะ
มากเลย
พี่พอจะสู้โซโปอีฟของแบงค์ได้ปะ
โอ้โห
อุ้ยเบลเดวหัวชิวเลยอะ พี่พอจะสู้โฟอีฟได้ปะ
โอ้โหแน่นอน
เออ
โออีฟเหรอ
สมาชิกคนที่แปด
น่ะ
อุ้ยเดบิวต์เหรอ
เป็นไง พูดเลยว่าแบบสะพรึงอะ ทึนทึก
มีเป็ดเลย
ความสวยไม่เน้นนะคะเน้นความแบวไว้ก่อนค่อยคิด
ไม่เอาอะไรหายไปอีก
ลิป04ในตะกร้ามีไหมถ้าไม่มีก็คือหมดแม่สมัครคนที่8ก็มาเขาบอก
หลังไป
อะไรนะคะ
เดินมาข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวเข้ากล้อง
ได้ไป
นี่ไงอ้อมมาข้างหลังคุณบุ๋มเลย
มาไปลูกมา
คนเรามันมีสไตล์เวอร์ สไตล์อะไรไม่รู้ค่อยคิด
ไปข้างหน้าอยู่นี่ ไปไปมา ไหม เอา ของเยอะ
แบลยัง
เรื่องเราเล่นลงน้ำตกว่ะ
ทำตัวแบลอายุ36แล้วหนูลูกฮัลโหลตั้งสติก่อนหนู36แล้วไง เด็กไม่ได้เลยดิ มีคนบอกว่าโตแล้วยังจะ เล่นของเล่นเลย รับเสื้อสวยไม่ขายค่ะ นี่ขายกันแดดคุณแม่ไม่ขายเสื้อ แม่ทำแบบนี้ นี่มันบิ๊กเกิลเลยนะ ร้อนมากไม่ไหวละไอเป็ดมองแม่เป็นไรอ่ะ นี่เป็ด นี่เลย ซื้อกันแดดหรือยัง ซื้อกันแดดหรือยังซื้อครีมทาน้ำให้ผิวหน่อยค่ะ สมทบทุนค่าข้าวเป็ดค่ะ วันนี้เป็ดจะเป็นธีมอะไรคะใส่ชุดอะไรคะ เม็ดเยอะอีก เซเลบเป็ดว่ะ น้องแก้มเสร็จแล้วเนี่ย ได้อยู่เนอะพี่จุ๋ม ไปเปลี่ยนข้างบนแล้วก็
อืม
รวบของรวบอาวุธ
ใช่
อีปอยหวานนี่จะอยู่ได้กี่นาที รำคาญแล้วเนี่ยพี่จุ๋ม
ติดกิ๊บไว้ไง
เก็บเลยค่ะ รวบเครื่องสำ
มา